จริงๆก็เราก็มีการคาดการณ์กำไรมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับสำหรับเคสของตัวปตทเนี่ยก็ถูกคาดการณ์ว่ากำไร ออกมาประมาณ สองหมื่น กว่าๆแล้วที่ออกมาจริงๆเนี่ยก็กลายเป็นว่ากำไรออกมาดีกว่าคาด ก็ประมาณหมื่นกว่าล้านก็กลายเป็นว่าปกติปตทควรจะมีกำไรแค่ประมาณแสนล้าน ก็เลยกลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน แล้วก็ปรากฏว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเป็นคิวของหุ้นใหญ่ที่เป็น real sector เนี่ยหลายตัวตั้งแต่ Delta Inline สี่พันเจ็ดร้อย Gulf Energy ก็
อืม
สี่พันสองร้อย ก็โอเคนะครับแล้วก็ตัวอื่นที่ออกมาเนี่ยออกมาเรียกว่าส่วนใหญ่ออกมาดี นะครับแล้วก็ทำให้เรื่องของการคาดการณ์ในเรื่องกำไรตลาดหุ้นเนี่ยของไตรมาสนี้มันดีขึ้นด้วย นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้
อืม
กำไรเราอะที่ออกมาล่าสุดนะครับกำไรของ SET นะครับประมาณเกือบเกือบร้อยตัวเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน กว่าล้าน หนึ่งแสนสาม เนี่ยมันติดลบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ไอ้ Q on Q จากไตรมาสที่สี่ไอ้ที่ไตรมาสที่สามผมจะไม่เทียบกับไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วนะมันเทียบไม่ได้เพราะไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วมันแย่มาก เอา Q on Q นี่แหละนะครับเป็นหลักแล้วก็ต่ำกว่าตลาดคาดประมาณ
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมครับที่ผมเคยพูดในการสัมมนาว่า งบออกมาเนี่ยเละนะครับก็จริงๆฮะประมาณไตรมาสที่สี่ออกมาอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ถามว่ากำไรไตรมาสที่สี่จะจบที่เท่าไหร่ ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแถวๆนี้ติดลบประมาณแถวๆประมาณยี่สิบประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่านี่คือ ตลาดถูกทำโทษไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ตลาดถูกทำโทษตั้งแต่คนคิดว่ามันจะลงนะจำได้ไหมตอนนี้ที่เรามีกระแสว่าเฮ้ยมันจะลงมันจะลงนั่นแหละตอนนั้นน่ะมันทำโทษทำตลาดทำโทษหุ้นไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
หุ้นส่วนใหญ่ก็ลงมาหนึ่งสามห้าศูนย์บ้างลงมากันเป็นแถวเลยนะครับเพราะว่าเหตุผลนี้แหละ วันนี้ กำลังจะเกิดปรากฏการณ์ buy on fact เกิดขึ้น
อืม
คือสิ่งที่มันออกมาเนี่ยหนึ่งบางตัวดีกว่าคาดอย่างเช่นปตท
อืม
สองคือ สิ่งที่มัน ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยอยู่ระดับต่ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็น buy on fact ในจากนี้ไปก็คือว่างบตัวไหนที่หุ้นออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้แย่ หุ้นจะขึ้นครับ ไม่ได้แย่หุ้นจะขึ้นครับก็มันตรงนี้ต้องจับตาดูนิดนึงครับปรากฏการณ์
อืม
buy on fact ก่อน ก่อนก่อนจบในฤดูกาลนี้อาจจะเกิดขึ้นตอนแรกเราคิดว่าแต่ยังคิดอยู่อย่างหนึ่งนะว่า พีคของไซเคิลแรกของปีเนี่ย ที่หนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยเชื่อว่าจริงๆมันผ่านไปเรียบร้อยแล้วเราคงไม่ทำทะลุ ไฮเดิมของเมื่อต้นเดือนหรอก แต่ว่ามันก็จะอาจจะมีโอกาสจะไปปิดอ่าอาจจะไปปิดประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย นิดๆได้ในช่วงของการรายงานงบอ่ารอบสุดท้ายคือยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับนี่คือมุมมองฮะกำไรก็ แย่ตามคาดแต่ว่า หุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยกำไรยังดีอยู่มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเองเนี่ยมันไม่ได้ไหลลงไป นะครับยังไงก็ตามเพิ่งออกไปประมาณหนึ่งในแปดของ
อืม
หุ้นทั้งหมดทั้งตลาดครับ ถึงแม้ว่าหนึ่งในแปดที่ออกไปเนี่ยมันเป็นกำไรถึงประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเท่าไหร่นะไม่ถึงห้าสิบเออประมาณ
อืม
เกินครึ่ง
อ่าแล้ว
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดก็ตามหนึ่งในแปดนะแต่กำไร
ครับ
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดออกไปแล้วก็ตามเนี่ย
อืม
ไอ้อีกประมาณสี่สิบเนี่ยก็ต้องไปดูเป็นรายตัวแล้วนะครับก็ต้องว่ากันตรงนั้นครับ
ครับผมอ่ะ ทีนี้เนี่ยมันสามารถที่จะมาหาหุ้นที่เอ่อ ก่อนที่จะประกาศงบแล้วเราเก็งได้ไหมพี่มงคลฟังพี่มงคลแล้วอยากเก็งกำไรหุ้นเลยนะ
เออ เก็งได้ครับพอเก็งได้หุ้นตัวใหญ่บอกว่าหุ้นที่เรียกว่ามีเป็นหุ้นคุณภาพอยู่แล้วที่มีกำไรเติบโตดีอยู่แล้วอย่างเช่น
อืม
บี ดี เอ็ม เอส อย่างเช่น บี เอช พวกเนี้ยจริงๆมันจะมี บี ซี เอส อยู่ตัวหนึ่งแต่ปรากฏว่าเจอเตะตัดขาไปก่อนอาจจะไม่ถึง จริงๆ บี ซี เอส ควรจะดีด้วยเอาเป็นสองตัวเนี้ยน่าจะโอเคตัวอื่นจริงๆเนี่ยก็สำหรับผมเองนะผมเก็งเดี๋ยวผมให้ดู list จริงๆนี่เป็น list ของหุ้นที่มีกำไรดีนะใครจะ capture list ตรงนี้เนี่ยแล้วบางตัวส่วนใหญ่ยังไม่ได้ออกงบเนี่ยเอาไปเล่นได้นะครับอ่ะผมจะดูตรงนี้ก็แล้วกันนิดนึง
อืม
เนี่ยครับที่เราแนะนำเนี่ย ที่เหลืออยู่การเก็งจริงมันมีหลายตัวแต่ว่าที่ที่ทางผมเองเนี่ยมองตรงนี้ก็คือสามตัวครับคือตัว เอส ไอ เอส บี
อืม
นะครับ พี อาร์ ไนน์แล้วก็ตัวมีนา
โรงเรียนนะ ครับ
ประมาณนี้นะครับก็พอเล่นได้ครับบางตัวแล้วก็รวมถึงบำรุงราษฎร์ด้วย
อืม
คือมันยังมีพอพอให้เล่นได้แต่ว่าตัวใหญ่หลายๆตัวไปหมดแล้วแบงค์ไปหมดแล้ว นะครับพอเล่นได้ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็มาดูเลยสิว่าพวกนี้เป็นยังไง
พอเล่นได้ นะครับ
บี เอส เอส ไอ เอส บี พี อาร์ เก้า แล้วมีนา ในเชิงของเทคนิค
มาครับโอเค
อืม
เอาที่บำรุงราษฎร์ก่อน
อ่า
บำรุงราษฎร์เนี่ยหลังๆมาทรงเริ่มเริ่มดีแล้วนะครับหลังจากที่ถูกขายมาช่วงหนึ่งแล้วก็เริ่มดีขึ้น
อืม
ผมว่าเนี่ยตัวนี้ทรงมันเป็น sideway up มันก็จะลงขึ้นลงขึ้นขึ้นแต่ว่าน่าจะโทนขึ้น งบออกมาตอนนี้คาดการตลาดอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทไม่ได้ไม่ได้ทำ new high แต่ก็ถือว่าสูงนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถือว่าสูงก็เนี่ยส่งเป็น sideway up ฮะซื้อไปรอจังหวะซื้อก็ได้ฮะแถวแถวสองร้อยสี่สิบ แถวสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบสองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองสั้นๆสำหรับการเก็งงบนี่อาจจะเห็นประมาณสักแถวๆสองร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับ เอส ไอเอส
อืม
บี
อ่ะโรงเรียน
มีตัว
โรงเรียนเอสไอ
โรงเรียนของเรา
เอสบี
นะครับ เอส ไอ เอส บี เองเนี่ยจริงๆยังอยู่ในโหมดของ growth นะฮะจำตัวเลขกำไรไม่ได้ร้อยกว่าล้านเนี่ย ตัว ราคาปัจจุบัน สามสิบแปดห้าสิบ
อืม
กำไรออกมาผมเชื่อว่าก็ไม่ไม่ควรจะต่ำกว่าคาดหรอกมันควรออกมาเป็นยังยังโชว์ความความดีอยู่นะครับยังโชว์ความ growth อยู่ ก็มีจังหวะให้เล่นได้นะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยมัน มันใกล้จะถึงไฮเดิมประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ดละสี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีรูมในการเล่นตรงนี้ไม่เยอะนะครับก็ถึงแม้งบออกแล้วเกิดมีการเด้งขึ้นมาเนี่ยก็ไปดักขายแถวๆประมาณสักสี่สิบได้นะครับมีนานะครับ
อืม
มีนาเองก็เป็นตัวที่ถูกคาดการณ์กำไรดีไตรมาสนี้น่าจะมาสักยี่สิบประมาณแถวๆยี่สิบห้าล้านบาท
อืม
ก็ ล่าสุดสองร้อยสิบอ่าสองบาทสิบสี่ตังค์ฮะตรงนี้ก็รอจังหวะซื้อแถวๆประมาณสักสองบาทสิบตังค์นะครับแล้วก็เป้าสั้นๆก็อาจจะเล่นแถวๆประมาณสักสองบาทสามสิบประมาณนั้นตัวสุดท้ายครับ พี อาร์ ไนน์
อืม
จริงๆหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ปกติคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เป็นหุ้นสภาพคล่องต่ำกว่าแล้วกันนะครับก็ ก็ตอนนี้ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ ฮะทรงเป็นแนวแนวไซด์เวย์นิดหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดมีการเด้งขึ้นมาออกงบแล้วดีจริงนะครับก็แถวๆประมาณสัก สิบแปดบาทห้าสิบแถวๆนั้นที่เป็นเป้า
อืม
นะครับคือการเก็งงบไตรมาสที่สี่ตอนนี้มันมันมาช่วงมันเกินช่วงกลางทางมาแล้วเพราะฉะนั้นราคาหุ้นบางตัวจะเห็นว่ามันมันขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ อืม
อืม
นะครับระดับหนึ่งมันเนี่ยเรามาเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะได้ เอ่อเราจะได้ตัวเกณฑ์ที่เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวปตทเนี่ยเห็นไหมครับว่างบออกมาดีเนี่ยแต่ราคาหุ้นเนี่ย
อืม
หุ้นไม่เท่าเอกเพราะว่าคนน่ะมันเก่งกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งต้องระวังนิดนึงสำหรับหุ้นที่เป็นพวก High Dividend Play เนี่ยนะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Self Dividend คือปตทเนี่ยคนที่มีต้นทุนประมาณต่ำกว่าสามสิบสามเนี่ย อาจจะมีการขายทำ Self Dividend คือขายทำกำไรก่อนที่จะรับปันผลเพราะปันผลงวดนี้มันบาทยี่สิบถ้าเกิดเขามีมี capital gain เนี่ยเกินบาทยี่สิบเนี่ยเขาอาจจะเลือกในการขายทำกำไรได้ซึ่งหมายความว่าราคาปตทเองจะไปเจอแบบด่านสำคัญที่ประมาณสามสิบหกมันจะเจอกลุ่มเนี้ย take profit เข้ามานะครับ
อืม
อืม
ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ
โอเค
ค่ะ เอาละค่ะมาที่คำถามทางบ้านบ้างนะคะมีอยู่ สองสาม ตัวค่ะตัวแรกคือ เค ซี อี เข้ารับตรงไหนดีคะ
เค ซี อีช่วงที่ผ่านมาลงแรงเลย
จริงๆเป็นตัวหนึ่งที่เราเล็งนะเราเป็นตัวหนึ่งที่เล็งคือเราคิดคิดอย่างหนึ่งนะจริงๆอ่ะคนที่ลงทุนในวันนี้นะต้องต้อง ต้องรับรู้ไปอย่างหนึ่งสัปดาห์หน้ามีเรื่องเยอะหนึ่ง จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งของไทย
อ่า
อืม
เท่าไหร่ หนึ่งจะเกิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม สองจีนจะเปิดประเทศเอ้ยจีนจะเปิดตลาดมาเนี่ยเปิดบวกแล้วเปิดลบ
อ่าค่ะ
ซึ่งไทยมันลิงก์อยู่ซึ่งที่ผมดูจากข้อมูลเนี่ยจีนน่าจะเปิดบวก เพราะเนี่ยคนที่เก็งงบพวกเก็งกับจีนเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับจีนเนี่ยผมว่า ต้องเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งว่าจีนมันจะเป็นยังไงเราจะเป็นตามซึ่งถ้าเกิดเราเป็นอย่างที่ผมคิดจริงคือจีนเปิดบวก เค ซี อี ถือว่าโอเคครับ
อืม
เรื่องรายงานกำไรออกมาผิดคาดเนี่ยก็ถูกทำโทษไปเรียบร้อยแล้วราคาวันนั้นก็ลงมาเหลือที่สี่สิบบาทมันผมก็มองว่าจังหวะแถวๆประมาณสี่สิบต้นๆเนี่ยน่าสนใจฮะแต่ว่าการถือเนี่ยหุ้นเหล่านี้เนี่ยอย่างตัว เค ซี อี เนี่ยผมจะมองอย่างเงี้ยผมจะมองว่าหุ้นเนี่ยเป็น เค ซี อี เนี่ยผมจะมองว่ามันเป็นการถือแล้วคุณต้องทำใจว่าคุณไม่ได้ถือเล่นสั้น คุณอาจจะต้องถือประมาณสักหนึ่งเดือนหรือว่าไม่ได้ถือวันเดียวจบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำใจนิดนึงนะครับแต่ราคาตรงนี้มันข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมีแกลบเปิดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสครับที่ราคาหุ้นจะกลับไปปิดแกลบที่สี่สิบสามบาทซึ่งไม่รู้วันไหนนะ ไม่รู้วันไหน
อืม
นะครับ
อ่ะ
ก็ถือว่าโอเคครับโดยรวมถือว่าโอเคครับ
ค่ะ
อืมถือยาวแล้วกำลังผลิตใหม่ใช่ไหม
โอเคค่ะ
เค ซี อี นะ
อืม
เอานะครับ
ค่ะถัดไปค่ะ บี บี แอล ค่ะ
กลุ่มธนาคารตอนนี้ฝรั่งยังขายอยู่นะครับ ขายบางตัวนะครับ ก็ยังขึ้นยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะกลัวนู่นกลัวนี่ ก็ บี บี แอล สำหรับตรงนี้เอาเอาคนที่มีอยู่ คนที่มีอยู่ผมว่ากัดฟันถือครับ เพราะว่ายังไง dividend ตอนนี้มัน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ราคาไม่น่าจะลงได้ลึก คนที่จะซื้อจังหวะนี้ คือเป็นหุ้นเป็นกลุ่มที่ผมค่อนข้างจะแบบกลัวๆนิดๆว่าผมกลัวมันจะเกิดการเทขายหุ้นลงมา เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อผมว่ารอนิดนึงให้ราคามันเริ่มสะเด็ดน้ำหรือเริ่มตั้งทรงดีกว่า อย่าไปอย่าเพิ่งไปคิดจะซื้อตอนที่ราคาตอนนี้มันไม่แน่ใจว่ามันจะหลุดหนึ่งร้อยสี่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจจงลงไว้แต่เราอาจจะได้ถูกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็ได้นะครับรอนิดนึงครับตรงนี้สำหรับคนที่ไม่มี
ค่ะ ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ อี อาร์ ดับเบิลยู ค่ะ
อี อาร์ ดับเบิลยู เอราวัณมั้ย
ค่ะเอราวัณค่ะ
เอ่อส่งใช้ได้แล้วครับ เพราะกลุ่มกลุ่มโรงแรมเนี่ยเป็นตัวทิ้งท้ายของตัวกลุ่มท่องเที่ยวฮะ เพราะกลุ่มอื่นๆในกลุ่มท่องเที่ยวไปกันหมดแล้ว สายการบินอะไรไปหมดแล้ว เหลือโรงแรมนี่แหละยังไม่ไป พอเก็บสะสมได้ฮะ
อืม
สี่บาทเจ็ดสิบสอง นะครับ เป้าก็คงประมาณสัก สี่บาทเก้าสิบ แถวๆนี้นะครับ
ค่ะมีคนถามพี่อาทิตย์โดยตรงมาเลยค่ะถามว่ากลุ่มพลังงานพี่มงคลเอ้ยเรียกผิดแล้วขออภัยค่ะมีคนถามพี่พี่พี่มงคลบอกว่ากลุ่มพลังงานพี่มงคลเลือกน้ำหรือแสงอาทิตย์และเพราะอะไรครับ
กลุ่มพลังงานเลือกน้ำหรือแสงอาทิตย์เอ่อ
เออ ใช่
เหรอ ผมเคยเลือก
ใช่ใช่เป็นคำถามค่ะพี่
คือน้ำเขาคงหมายถึง ซี เค พี
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ผมเข้าใจ
นะแสงอาทิตย์เนี่ยก็น่าที่จะเป็น
ผมกำลังงง
เป็นเป็นไหนละแสงอาทิตย์ทำเยอะเลย
เอางี้ เอางี้ แสงอาทิตย์เนี่ยลบทิ้งไปจากความทรงจำไปก่อนนะครับ แสงอาทิตย์ไม่ไม่ช่วยอะไรเรา นอกจากความร้อนอย่างเดียวนะ
ค่ะ
คืออากาศร้อนไม่ได้ทำให้ผลิตไฟเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าไปเข้าใจตรงนี้ไปลอง search เทคนิคดูครับ ความร้อนทำให้ปริมาณไฟฟ้าลดลงด้วยซ้ำไป
อืม
น้ำ
อืม
ถือว่าโอเค เพราะว่าน้ำเนี่ยคืออย่างนี้ฮะ ก็บอกว่าปัญหาเรื่องเอลนินเอลนินเอลนิโย
ค่ะ
มีผลไหมมีผลแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะเนี่ยในตัวน้ำจะโอเคกว่า แต่อย่าลืมครับ ซี เค พี ปกติกำไรมันจะ peak season เขาอยู่ที่ไตรมาสที่สามครับ เพราะฉะนั้นราคา สี่ บาท แล้วเข้าไปลุยซื้อตอนนี้เนี่ยไม่ใช่จุดที่ว่าโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ทั้งน้ำทั้งโซล่าเนี่ยผมว่าจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่ครับ ถ้าจะเล่นเนี่ยไปเล่นพวกโรงกลั่นดีกว่า พวกค่าการกลั่น เล่นน้ำมันอย่างเงี้ย
อืม
เล่นเด็กปั๊มเนี่ยดีกว่า เล่นเด็กปั๊มจะดีกว่าเล่นน้ำ
อืม
อืม <laughs> โอเคค่ะ
ประมาณนี้ ไทยออยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีกว่า
เอาเออไทยออยนี่โอ้โหตอนนี้นี่ก็ถือว่ากระฉูดมากนะเพราะว่าอ่าหลายคนเก่งเก่งอาจจะเป็นค่าการกลั่นด้วยนะฮะหรือในช่วงของไตรมาสหนึ่งหรือแบบแม้กระทั่ง
ใช่ครับไทยออย
C ไอโครงการ Clean Fuel Project ของเขาเนี่ย C ซี เอฟ พี เนี่ยนะฮะพี่พี่มงคลมองไงในเชิงของตัวพี่มงคลเองสำหรับเขา
อืม คือผมไม่ค่อยเห็นด้วยสำหรับผมอันนี้ส่วนตัวจริงๆนะครับ ผมไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไร
อ่า
แต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการขยายกำลังการผลิตของโรงกลั่นน้ำมันในเวลานี้
อืม
จริงๆแผนนี้มันนานมาแล้วที่เขาทำนะครับ ก็เอาเป็นว่าอ่ะไหนๆก็ทำไปแล้วก็ก็ปล่อยให้ทำไป แต่ว่าอย่าลืมว่าผู้ผู้ประกอบการไม่ว่าจะซาอุดิอารามโกหรือว่าเชลเองเนี่ยตอนนี้พับแผนลงทุนหมดแล้วนะ ไม่เอาแล้วเรื่องน้ำมัน เอาเป็นว่าในในตัวโปรเจกต์ทำก็ทำไปฮะก็สร้างมูลค่าเพิ่ม เดี๋ยวเรื่อง add ตัว Euro โฟร์ Euro ไฟว์ บวกเข้าไปอีก ได้ราคาเพิ่มเข้ามาอีก อีกอย่างหนึ่งค่าการวันนี้บนหน้าจอครับ สิบห้า เหรียญของเบรนท์อันนี้เบรนท์นะฮะเบรนท์นะฮะไม่ใช่ตัวของสิงคโปร์เป็นเบรนท์
อืม
สิบห้า เหรียญเนี่ยถือว่าสูง ถือว่าสูงมันเนี่ยกำไรไตรมาสที่หนึ่งน่าจะดีนะครับ น่าจะดีด้วยแล้วก็สต็อกเราอาจจะมี stock gain จากน้ำมันด้วย เพราะเรามองน้ำมันอาจจะขึ้น มันตรงนี้โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดผมเชียร์ในกลุ่มพลังงานเนี่ยผมเชียร์แค่กลุ่มโรงกลั่นอย่างเดียวเลย จะเล่นท็อปก็ชอบท็อปก็ไปท็อปชอบบางจากก็ไปบางจาก แต่ผมเองเนี่ยผมเลือกบางจากมากกว่า
ค่ะ
เพราะว่าท็อปเองอ่าบางจากมันมีstory เรื่องเอสโซมาเกี่ยวพันด้วย
อืม
ผมเลยชอบตัวบางจากมากกว่าครับ
โอเคค่ะ
พลังงานเล่นเล่นโรงกลั่นครับลงเดียวอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้สวัสดีค่ะพี่มงคล
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ